หายธนินได้เกียร์ก่อนลูกนี้ยิงติดกำแพงนะสุริวงศ์ มาได้ธนินลูกนี้เตะแกนด้านซ้าย ลูกนี้ลองยิงไกลติดทางด้านธนิน มาได้สุริวงศ์ ครับอินทนิน12ลูกนี้เสียบอลไปฮะที่บอลนะจังหวะนี้ มาสุริวงศ์หมายเลข3อันนี้14แม่พลิกสวยจริงๆ หมายเลข6ลองยิงกันนี้แม่ไม่ตรงกรอบ แม่ผู้สาวตัวโวยเพื่อนเลยนะลูกนี้ไม่มีใครเข้าบอลนะจังหวะนี้ ฮะ วันนี้ซิมเนี่ยเผื่อโดนขโมย ลูกนี้เปิดมา สุริวงศ์เก็บบอลไม่ได้14ลูกนี้จากด้านหลังครับจากด้านหลัง ลูกนี้เล่นเร็วมาครับให้ที่13 13มาที่3มาสุริวงศ์ครับอยู่ที่26ลูกนี้14ยิงอ้าวแม่ เข้าไปเลย เป็นลูกตีเสมอแล้วฮะ1-1ครับ
ลง
เดี๋ยวก็ออก พี่ดาวถุงออกหน่อยครับพี่ดาว เอาดินเนนลูกนี้หมายเลข7ยิง ออกหลังมา แต่แด้โบตัวนี้แม่งสวยดีว่ะสีขาว
สีขาวนี้นะ ต้องมีประมาณ5,000
ประมาณ ทางด้านสุริวงศ์3ให้ที่11ตรงนี้นันนินสกัดไม่ได้ ตรงนี้ยังมองไม่ได้ครับ
5,000
สุริวงศ์26ให้13 13ให้14 14แล้วเข้าขวาแม่ลูกนี้โดนสกัดอีกรอบหนึ่ง หาแล้ว หลายจังหวะครับทางด้านนินทนีครับโดนใบเหลืองไป หมายเลข11 ดูปีกครับทางด้านสุริวงศ์ลูกนี้14 ให้ 13ยิงอีกโอ้โห แม่ขึ้นนำมาแล้วครับ2-1แม่แก้เกมไม่ดีจริงๆนะสุริวงศ์นะ ครึ่งหลังครับได้2ประตูรวดเลย ผ่านไป4นาทีแล้ว
งงเลยบอกตันยิง14 13ยิงจำไม่ได้
ลูกนี้25ลองยิง ออกไป เป็นลูกเตะมุมครับของด้านธนิน ลูกนี้อินทนินเปิดไป12จับบอลยาวแต่ยังได้อยู่ มาที่29 29 29นี้เตะบอลไปเอาสุริวงศ์ สุริวงศ์11 11ให้14 14ยิงแม่ลูกนี้ ออกไป เป็นลูกตั้งเตะของด้านอินทนิน บอลได้ธนิน29เปิดยาวลูกนี้ ออกหลังไป แล้วผู้รักษาประตูที่ดิวิชั่นมันเนี่ย
สามโซนแล้ว
อยู่วงลูกนี้ผู้รักษาประตูเปิดมา แม่ออกไป เป็นลูกทุ่งได้ธนิน
ไม่เกี่ยวไม่มี
ภาษา
สามไม่เกี่ยว
ลูกนี้ทุ่มไปถูกได้บอลอยู่26 26มาที่13 13ลูกนี้ยังได้อยู่ที่14 14ให้26 26ให้14 14 13แม่ลูกนี้ เสียบอลไป เสียบอลแต่บอลยาวนะจังหวะนี้ หาสุริวงศ์มาที่14 14แต่บอลลง14จะคืนหลังเตะได้ทันที เป็นลูกทุ่ม
กลัวโดนกล้อง
เล่นยาวประตูแม่ยังแก้ไขมาได้26มาที่14 14ให้ที่13 13ลูกนี้หลอก แล้วยิงผู้สาตูรับไม่ได้ลูกนี้เปิดแล้วทันทีครับทางด้านผู้สาตูธนินแต่ไม่มีใครจังหวะนี้ ออกหลังไป
เกมไหวไหมเนี่ย ไปปวดขี้ไปขี้ก่อนนะเกมนะ
ฮะ หรือวงวันที่3เปิดไปที่26ลูกนี้ปล่อยบอลตกแม่ ปล่อยบอลลูกนี้สกัดออกไป ถามว่าผู้สา ให้ฟาวจังหวะนี้ มีคิกทางด้านอินทนิน เปิดมาลูกนี้ไม่มีใครตื่นบอลสกัดไม่ได้ ลูกนี้เราตู้เตะตามมา69ทันไหมไม่ทันนะจังหวะนี้
ถ้าไม่ถึง ได้เปลี่ยนนี่ไงได้เกมสนุกกว่านี้ไง สูสี เออเล่นมา
บอลสุริวงศ์ลูกนี้ 14ลูกนี้เสียบอลไป
แซว
ให้69ทันไหม ไม่ทันนะจังหวะนี้ ไม่ปล่อยออกนะ
ยังบอลยังไม่แตงบอล
อาตูเปิด11ลูกนี้จับบอลไม่ดีนะ ถึงเวลาตู้อินทนิน เปิดยาวมาอินทนิน
แซวแซวแซว
เนี่ยขอเปลี่ยนตัว เอาหมายเลข3ออกครับแล้วมาตรงหมายเลข17ลงไป สุริวงศ์นี้13ไปกลับมาที่14 14ล็อกแม่ลูกนี้แต่ยังได้อยู่ที่13 13ลูกนี้เสียบอลให้อินทนินหาย9 69 69แทงไป25โอ้โห แม่ติดนิดเดียว ยังได้ครับทางด้านสุริวงศ์ มาที่6 6เข้าซ้ายไปตรงนี้สกัดไปแล้วนะอินทนิน บอลแล้วสุริวงศ์นี่จะหลอกไม่ผ่าน
ไหวไหมไม่ไหวนะเกม
ลงคืนหลังมาที่6 6เตะไปให้ผู้นำตู้ เอาบอลลง มาที่17 17ล็อกเข้ากลาง17เปลี่ยนไปทางด้านซ้าย26 26มองแล้วเปลี่ยนแกนด้านขวาให้13 13ลูกนี้ผู้สาวตู้ออกมายังได้อยู่ผู้สาวตู้หายแล้ว ออกมาที่69 69ให้ที่25 25 25มองหาเพื่อนไม่มีใครเติมขึ้นมา25มาที่7 7มาที่ลูกนี้แม่สกัดไว้ได้ครับสำหรับทางด้าน สุริวงศ์ เป็นลูก
พักแต่พักละ 10 นาที
แต่มุมด้านอินทนิน
แต่พักละอีก10 นาที
วันนี้เปิดมามองโอ้โห แม่ยังปัดไว้ได้ครับผู้สาประตู แม่ ปฏิกิริยายังเร็วนะทางด้านผู้สาประตูสุริวงศ์แต่มุมอีกครั้งครับ
ไปเลยตัววิ่งเอ้ย
เปิดเลียดลูกนี้เอาไม่ดีอาจะสวนกลับครับ17 17มอง17เปิดไปให้26แม่แรงไปฮะ
แรงมันเยอะ
ลูกนี้อินทนิน เปิดไม่ดีนะถึงสุริวงศ์ มาครับที่13 13ให้ที่17 7ให้มาที่13 13ไปที่17 17ให้มาที่ อินทนิน
ตรงเลยบอล
อินทนินแม่ลูกนี้แม่ล็อกได้สวย25ไปครับ สปีดแล้วที่69 69มาที่12 12เปลี่ยนไปทางหมายเลข7 7ยิงแม่ผู้สาตูบินปัดไว้ได้ มีการขอเปลี่ยนตัวครับ ทำหมายเลข69ออกแล้วส่งหมายเลข9ลงมา
ตัววิ่งเอ้ยดูตัววิ่งด้วย ข้างหลังอะเต็มเลยเฮ้ย
แต่มูได้นันนินเปิดมาโมตการไว้ได้ เอาแล้วครับลูกนี้เอาแล้วครับหลุดไปแล้วสุริวงศ์13ยิงแม่ ติดประตูทำประตูเปิดมาครับ11ทีสวนกลับบ้าง11 12แม่เสียบอลให้ทางด้านสุริวงศ์
บอล
โอ้โหแม่ให้บอลจังหวะนี้ เสียบอลใหม่ลูกนี้อินทนินกลับไม่ดี
บอลพักที่อาร์มกันดิ
ถึงผู้รักษาประตู เปิดยาว13ประกบกระดกแม่ เป็นลูกเตะมุมครับเป็นลูกเตะมุม ผ่านไปแล้ว12 นาที สุริวงศ์ยังนำทางด้านนี้ไป2-1สุริวงศ์เปิดมาที่เรา2 14แม่วันเล่ลูกนี้ ออกหลังไป หาอินทนิน9ลองยิงไกลแม่ติดกันเองครับจังหวะนี้ ไปลูกทุ่งด้านสุริวงศ์ เล่นมาใต้ครับราชสุริวงศ์ ถูกเล่นมาที่14 14ที่26 26ให้มาที่11 11เดินหลังที่6หาเริ่มครองบอลแล้วครับทางด้านสุริวงศ์ ที่26 26เปิดลูกนี้แม่ลึกเกินไปถึงมือผู้รักษาประตู ลูกนี้ผู้รักษาประตูอินทนิลเปิดยาว มองไม่ได้ครับทางด้านสุริวงศ์ สุริวงศ์ได้บอลอยู่ ลูกนี้ให้บอลไม่ดีนะ อินทนิลได้บอล แม่ลูกนี้ก็ อินทนิลครับ ลูกที่9ให้บอลไม่ดีครับสุริวงศ์ยกสวนกลับ11 11กระชากและยิงติดทางด้านอินทนิลเป็นลูกเตะมุม เดี๋ยวไปกับมาที่14 14บอลเลยไปถึงผู้รักษาประตูครับของราชสุริวงศ์ ให้ที่14ครั้งหนึ่ง14มาที่6 6ที่17 17จะกระชาก17ลูกนี้ ยังไง17กระชากผ่านไปเปิด แถว2ไม่มีใคร
บอลเร็วเฮ้ยลงเลย
นั่นเองครับผมมา29 29แบบใจบอลติด29ให้ที่13 13แม่ ให้บอลเลือกไป17ยังได้ บอลตุลิวงศ์ ให้ที่17 17คืนผู้ที่ผู้สาประตู ให้17อีกครั้ง17ให้14 14ลูกนี้พลิกไปสวยเอาอีกครั้ง14ให้ที่13 13 14 14ม้วน11ยิงแม่ติดประตูโอ้โหแม่หลายจังหวะจริงฮะ ตรงนี้ตุลิวงศ์คือสามประตู
บอลไล่มาเลยบอลทางมาเลยบอล
มาที่17
ตีมาตีมา
17ให้ที่14 14แต่บอลยาว บอลสกัดออกไปเป็นลูกทุ่งหน้าตุลิวงศ์ แม่ตุลิวงศ์คงบอลเป็นฝ่ายเดียวเลย ตุลิวงศ์ ตรงนี้เปิดมาที่หมายเลข6
พี่วันกดซีออกอาจารย์เข้าไปใหม่นี่อีกที
6มาที่17 17ที่6 6เปลี่ยนไปทางด้านซ้ายไม่ถึงฮะอินทนิโมสกัดไว้แล้วก็ออกไปครับเป็นลูกทุ่ม มีการขอเปลี่ยนตัวมีการขอเปลี่ยนตัว เอา17ออกครับแล้วส่งหมายเลข8ลงไป
ท้ายมึง
มาแล้วสุริวงศ์ครับหมายเลข6 6มาที่8 8ไปที่26แม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะดูเพื่อนหน่อยฮะ ยิงไกลฮะ ดูเพื่อนหน่อยครับดูเพื่อนหน่อย
ขอบคุณมาก
อะไรแบบ เอ้ยเจ็บเตะถึง5 นาทีไม่นั่นน่ะ เตะถึง5 นาทีเปล่าฮะ เก็บแรงไว้ไปเยอะร้อนเหรอ
อ้างครับอ้างครับ อ้างครับเชื่อผมครับอ้างครับ มีการขอเปลี่ยนตัวแล้วครับทางด้านธนิน
เปลี่ยนตัวครบหมดแล้ว
ลูกนี้ยังไง สุริวงศ์เสียบอลมาให้ทางด้านธนินยังเขาแย่งกลับมาได้ สุริวงศ์14แตะบอลหนีออกมา14 14มาที่13 14ยิงเรียบร้อยไปเลยฮะ ขึ้นนำไปแล้วครับเป็น3-1แม่ ครึ่งหลังนะทางด้านธนินนะ ถ้าจะหมดแรงก่อนนะ
เน้น
ไม่เกมรับไม่ดีเท่าครึ่งแรกนะทางด้านธนิน ยิงนะลูกนี้ออกไป
พอเถอะ กินข้าวก่อน
ครบแล้วครับ
เปลี่ยนครบแล้วครับ
เปลี่ยนครบแล้วครับ
ใช่ฮะ
เอาละ ลูกทุ่มมาด้านอินทนิน ทุ่มมานี้11จะ ฟาวล์ครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ แต่พีคีครับทางด้านอินทนิน ลูกนี้อินทนินจะปาดเข้าไป เปิด แม่ก็ออกหลังไป
แถมน้ำแพ็คหนึ่งพี่ เอาแถมนะ
นู่นน่ะ
น้ำแพ็คหนึ่ง
นู่นพี่แบงค์
หาทางด้านลูกนี้สุริวงศ์แต่ว่าเป็นลูกทุ่มของด้าน อินทนิน ทุ่มมาให้ที่29 29 ให้25 25 ให้12 12ให้11 11ยิงที่12 12ลองยิง เรือเตะ แผ่ยาวมา ลูกนี้ถือว่าเราตัวได้ธนิน ประตูเตะยาว มองไว้แล้วครับทางด้านสุริวงศ์ มองได้ธนินลูกนี้ ยังไงสุริวงศ์ได้บอลสุริวงศ์ได้บอลอยู่ที่14 14 14ลูกนี้ ฟาวแล้วนะ สุริวงศ์ พอสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้ว สุริวงศ์เปิดมาที่หมายเลข8 8เปลี่ยนแก้ไปที่26 26สับขาหลอกลูกนี้ไปได้26ถึงแล้วเปิดเข้ามา14 13 13คือที่14 14ให้ที่10 10ลองยิงลูกนี้ออกหลังไป เดี๋ยวต้องเตะประตู เดี๋ยวแต่ดูด้านธนิน ประตูเปิดยาวมา ลูกนี้ แต่ดูแต่มุมของด้านธนิน
เล่นอะไรมั้ง
เวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับในครึ่งเวลาหลัง หาจังหวะนี้ธนิน25 25ยิงติดสุริวงศ์ธนินได้บอลอยู่ ลูกนี้ยังไง กรรมการให้ฟาวล์แล้วจังหวะไปสไลด์นะ ประตูเปิดมาเล่นเร็วมา บอลที่13บอลได้ธนิน25ให้ที่99 99 99เปิดลูกนี้ติดเซนเตอร์99ลูกนี้ยังไง ของนาสุริวงศ์13 3ให้8 8บอลหนึ่งหมายเลข11 11ลองสองไกล แม่ผู้สาตัวเตะไม่ได้ตรงนี้ยังไง ลูกนี้บอลลงสวย25เปิดมา9ยิงโอ้โห เอาละ แม่ถ้าดีใจของเขา แน่นอนจริงๆตีตื้นขึ้นมาก็เป็น2-3แม่บุกเพลินๆก็โดนได้นะทางด้านวิวงศ์ ตัวนี้ยิง เอ้า เข้าไปเลยฮะจังหวะนี้ แม่ ขึ้นนำไปอีกครั้งนะเป็น4-2แม่ได้มาไม่ทันไรฮะได้ทันทีนะเสียอีกแล้ว หาอินทนิน11เปิดได้แต่มุม ตรงนี้เปิดเข้าไป ไม่มีใครอะ